ขอโทษนะคะ ที่เข้ามาในห้องคุณโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็แอบอ่านบันทึกของคุณด้วย
ไม่เป็นไรครับ เรื่องราวที่เราสองคนเจอมัน น่าสะเทือนใจเกินกว่าที่คนคนหนึ่งจะรับไหวครับ เราหนีการตามล่าจนเกือบตายครับ แล้วเราก็หนีไปอยู่ที่เกาะบูหลง แล้วพ่อผมก็เสียชีวิต ผมก็เลยต้องกลับพระนคร ผมจะพาคุณไปด้วยครับแต่ว่า เราก็โดนดักทำร้ายก่อน คุณช่วยชีวิตผมไว้ แล้วคุณก็ ตกน้ำ ผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าผมจะรักใครได้มากขนาดนี้ จนผมได้เจอคุณ เราสองคน คือรักแรก แล้วก็รักเดียวของกันและกันครับ
นี่ บุหงาจำตะวันได้แล้วเหรอ
นี่คุณจอมแสงครับเพื่อนร่วมงานผม เขาคอยช่วยเหลือเราสองคนไว้ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ตกลงจำกันได้หรือยัง
ฉันยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ว่าฉันเคยเจอคุณตะวันครั้งแรกที่ไหนกันแน่
จำไม่ได้ แย่จัง แบบนี้บุหงาก็ต้องไปจากตะวันนะสิ เหลืออีกกี่วันนะ
4 วันค่ะ
อีกแค่4 วัน จะทันเหรอ บุหงาอยู่กับอินทุมาเป็นเดือนยังจำไม่ได้เลยอะ
ขอโทษอีกครั้งนะคะ
คุณจอมแสงยกบ้านให้เขารื้อฟื้นความหลังไปเพื่ออะไรกันคะ เป็นนภา นภาจะไม่ยอมยกผู้ชายตัวเองรักให้ผู้หญิงคนอื่น
ฉันไม่ได้ยกตะวันให้กับบุหงา ฉันไม่ได้เสียสละขนาดนั้น โดยเฉพาะเรื่องความรัก แต่ฉันดูแล้วว่ายังไงสองคนเนี่ยก็ไปกันไม่รอดหรอก
คุณก็เลยทำดีกับคุณตะวัน
ใช่ ทั้งตะวันและบุหงาเป็นคนดี สองคนนี้รักกันที่ความดี ฉันก็เลยต้องเป็นคนดีด้วยไง
แต่นายหัวอินทุก็ทำดีกับบุหงา แต่บุหงาก็ไม่รักนายหัวอินทุนะคะ
อินทุมันพลาด ที่พยายามแยกสองคนนี้ออกจากกัน ธรรมชาติของความรัก ยิ่งแยกก็ยิ่งวิ่งเข้าหา ฉันถึงปล่อยให้สองคนนี้อยู่ด้วยกัน วันหนึ่งพวกเขาก็จะรู้เองว่า แค่ความรักอย่างเดียวเนี่ย มันไม่พอที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขได้อยู่ด้วยกันตลอดไปหรอก
ความเหมาะสมต่างหาก ที่จะทำให้คนเราอยู่ด้วยกันได้
และฉันก็คือคนที่เหมาะสมกับตะวันที่สุด
อยู่ห่างกัน
ละครบุหงาส่าหรี ดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
จะร่ำลายังคิดถึงเธออย่างนี้ยังคงรอเธอตรงนี้ว่าเมื่อไรที่เราจะหวนมาฝากความรักของคนที่แสนไกลไม่ว่าเธอตอนนี้อยู่ที่ไหนขอให้เธอช่วยรับไป ความหวังของคนที่